เวลา สิบแปดนาฬิกาแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูหนาวเป็นเครื่องทรงฤดูร้อนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต ในโอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาศกัลยาณีโดยเสด็จด้วย ในการนี้ทรงพระดำเนินไปด้านหลังฐานชุกชีขึ้นเกยไปยังบุษบกที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงกราบทรงถอดมงกุฎจากพระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงหยิบพระมหาสังประจำพระองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงส่งพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงรับพระมหาสังทักษิณาวัตรจากเจ้าพนักงานภูษามาลาแล้วทรงส่งพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงรับผ้าขาวจากเจ้าพนักงานภูษามาลาซับตามองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเป็นพระพุทธรูปปางสมาธินั่งขัดสมาธิราบศิลปะแบบล้านนารุ่นหลัง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญมาประดิษฐานในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง และทรงพระราชศรัทธาสร้างเครื่องทรงฤดูร้อนกับฤดูฝนถวายเป็นพุทธบูชา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเครื่องทรงฤดูหนาวเพิ่มรวมเป็นสามฤดู เครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทั้งสามฤดูในปัจจุบันกรมธนารักษ์จัดสร้างขึ้นแทนชุดเดิมเพื่ออนุรักษ์และรักษาเครื่องทรงชุดเดิมไว้มิให้ชำรุดมากขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยเครื่องทรงฤดูร้อนเป็นเครื่องต้นอย่างพระมหากษัตริย์พระมงกุฎทองคำลงยาประดับเพชรและมณีต่างๆหลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสวมมงกุฎประจำฤดูร้อนถวายที่พระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้วทรงคมเสด็จลงจากเกยไปประทับพระราชอาสน์ที่ข้างฐานชุกชีทรงหยิบผ้าขาวที่ซับองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรและชุบพระสุคนในโถแก้วทรงบีบลงในโถแก้วและหม้อน้ำทรงพระดำเนินไปที่ฐานชุกชีทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงคมทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศหน้าธรรมาศิลาเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระมหาสังเพชรน้อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทรงรับพระมหาสังเพชรน้อยแล้วส่งที่พระเศียรและพระราชทานน้ำพระมหาสังเพชรน้อยแก่เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี จากนั้นพระราชทานน้ำสังนครแก่พระราชวงศ์กับทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์ที่ทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ข้าราชการที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทภายในพระอุโบสถ พราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนครบสามรอบและเจิมที่ฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้วทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์ที่ทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ประชาชนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทบริเวณโดยรอบพระอุโบสถ เสร็จแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ